ไปได้อยู่นะแต่ว่าอยากลองตัวนี้ เต้นน่ะคือว่าเราเอบ่ได้ครับเพราะว่ายุงมันสิหลาย
บ่เปผมมันมีเปประคอบบ่
เออเบ็ดปลาข่อน่ะโอ้ปักเบ็ดยามบัดนี้ยามพวกที่เขาหาปลาน่ะ อืม เนี่ยถ้าย่างทะลุไปมีหนูมีเด้
นี่นี่นี่มาเบิ่งนี่น่ะ
เออมีหนูอ่ะ
นี่นี่ห้อยห้อยห้อยกัดหนูกัดนี่น่ะ
เออหนูมีเอาบ่วงมาต้มมันบ่เข้ามาได้อยู่นี่เห็นปลาบ่เนี่ย
อ่า
คนเข้ามาได้อยู่เนี่ย
เออ
เขาปักเบ็ดปักนั่นโอ้เขาเจ้าไปไส
นี่ต้นนี่นี่
เห็นธรรมชาติที่เนาะมันก็แบบ
ไปเที่ยวไสบ่ได้ครับ
เออ เห็นปลาเห็นธรรมชาตินี่มันสุดยอดเลย
เที่ยวไสบ่ได้ นี่ยังนี่ยังกับโควิดโควิดโควิด
เนี่ย
มาเด็ก
ก็ดีกัน
เอาเข้ามาหน่อยก็ได้
อืม เอาคลิปนี้ครับก็พามาเที่ยว
สวัสดีครับท่านผู้ชม
สวัสดีครับวันนี้วันดีเที่ยวกินบ้านนะครับ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งนี่อะไรเนี่ยบ่บ่กล้าเว้าได้สิตก เดี๋ยวไปก่อนอึ๊บปลาปลาเห็ดนะครับแต่ก่อนมันก็บ่ได้รกปานนี้นะวันนี้ไอ้พออันนี้แหมเขาเจ้ามาอั่นมาสร้างไอ้กำแพงนี่แหมปลูกไอ้ต้นบักอิหยังต้นไทร
อันนี้คือ ผู้ใดมาเฮ็ดอีหยังนี่วะคือมีขยะมา
แต่ว่าไก่ตายบ่เนี่ยน้ำ
โอ้อันนี้มันคือแห้งว่าสาเหตุ
น้ำแห้งมันบ่แม่นหน้าฝนเดะ
ตอนนี้หน้าฝนแล้วเด้
บ่ว่าฝนบ่ทันได้ฝนบ่ทันได้ฝนแถวนี้เป็นซี้แหละแต่เฮ็ดคือเฮ็ดไปทั่วแต่ว่าขยะมาถิ้มวะต้องเข้าไปข้างในพู้นพู้นไปเบิ่งเข้าข้างในแต่สมัยเอ้ยสมัยก่อนนี่ตรงนี้มันบ่แห้งนะสมัยก่อนน่ะน้ำมันบ่แห้งหรอก
ผมเคยเข้าซองมามาซองน่ะตอนนี้ยังบ่แห้งเด้โอ้มันบ่มีเอียนบ่ตอนนี้น่ะ
เนี่ย มีเยอะน่ะต้องเข้าไปเบิ่งใน
นี่เอามีดทางทาง
เอ้ยนี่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 เห็นบ่เห็นไหมบ่อน้ำไอ้นี่พอมีปลาด้วยนี่
อืม
คันคันเสียนั่นน่ะนั่นได้อยู่ไอ้ปักเบ็ดไหมปักเบ็ดไหม
เนี่ยปักเวปักนี่เลยนี่
เออนี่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 เต้นน่ะคือว่าเราคันเราสิมานอนไอ้เต็นท์ได้อยู่เดะ
เออเนาะเนาะ
เต็นท์ได้แต่ว่าคันเปลบ่ได้ครับเพราะว่ายุงมันสิหลาย
บ่เปผมมันมีมุ้ง
มันมันอันนั้นนำงูยามกลางคืนนะ นี่ปักเบ็ดได้เด้นี่ปลาคอ
เดี๋ยวประคอบบ่
เออเบ็ดปลาคอเนี่ยโอ้ปักเบ็ดยามบัดนี้ยามมันเฮาบ่แบตมานะ
เออ
บัดนี้ยามมื้อคืนก็ไอ้ ปักเบ็ดไว้แม่นบ่เฮาก็ เฮ็ดแนวกินเฮ้ยย่างเข้าไปลึกพุ่นก็มีอยู่
เนาะเฮ็ดแนวกินเนาะ
เออ ต้องมายามต้องมาไอ้ยามมื้อเว็นน่ะมาเฮ็ด
อืม
มันบ่แม่นอันนี้ดอก
อันนี้ต้น
มันก็เป็นสวนต้นบักสีดาต้นอันนี้ต้นบักสีดา
ต้นมะสีดาป่า ต้นมะสีดาป่า
เออสีดาป่า แต่ว่าที่นี่ คันบ่แพงน่าซื้อไว้เด้อแถวนั้นเนาะ อย่างดีตัวนี้
โอ้เขาทาจานมืด
มันต้นกฐินณรงค์แบบคันมาบูรณะนะต้นกฐินณรงค์แบบโอ้โฮงามมากเลยนะ
เนาะ
แล้วเฮ็ดบ้านแบบ
บ่เขาเขาก็สมมุติว่าเราเขามาแม่นบ่ล่ะ
อืม
เขาก็เอาเอาเลื่อยมานำนี่มาก่อไฟไหม้นะ
เออๆเลื่อยเลื่อยมีอยู่หลังรถอะ
เลื่อยผมก็มี
เออนั่นแหละ
สมมุติว่าคันเราอยากบ่อยากให้ผู้อื่นเห็นอะ
อืม
เราก็ไปเฮ็ดทำความสะอาดอยู่ร่อง
บ่อยู่อยู่ข้างนอกเทิงๆสิไปเฮ็ดไฟจั่งใด
เออบ่อยากให้บ่อยากให้ผู้ใดเห็นเห็นแหม
อืม
ให้เปลวไฟคือว่าเราก็ไปไปก่ออยู่นี่ก็ได้
อ๋อเขาบ่ได้นี่ดอกสนใจดอกเพราะว่าไอ้ มันนั่นเดะล่ะมันก็ยอกชุมชนมันบ่ได้เรามามั่วสุมหยังเนาะ ก็แค่สมมุติว่ามาก็มาสองคน นี่แหม แต่คิดว่าเขามาปักเบ็ดอยู่นะ พวกที่เขาหาปลาน่ะ
เนาะ
อืม เนี่ยถ้า ย่างทะลุไปตรงนี้มันก็เป็นคลองเลย แต่ก่อนก็พายเรือมาไอ้อิหยังวะมาปักเบ็ดมาหยังมาเอาหน่อไม้อะเป็นคลองไปอยู่นี่ แต่ก่อนโน่นไอ้ตรงตรงนี้มันก็เป็นบ้านคนนะบัดนี้แก ยายแก ลูกเอาไปอยู่นำมั้ง พอลูกแกเสียไปหยังแล้วบัดนี้ไอ้ ก็เลยมันบ่มีคนอยู่บ้านนี่ครับแต่ก่อนมันก็เป็นนี่แหละ คนมาหามันมีเนาะมันมีกอไผ่เดะอยู่นี่ อันนี้คือแบบป่า ข้างไอ้โรงงานเนาะ นี่เข้ามาเบิ่งก็บ่บ่เคยเข้ามาจักเทื่อ
เออเอาเบ็ดมาเสียบ
มื้อนี้มีหมู่ก็เลยพาเข้ามาครับนี่ปักเบ็ดนี่ โอ้ยเหยื่ออั่นอิหยังเราเอาเหยื่อหยังวะเหยื่อไปหาซื้อจากอีหลีดจักคือ
เฮียเฮียเขียดได้
เหยื่อปูน่ะโอ้อย่างจังเลย
เฮียเขียดได้ก็ได้
แต่ป่ามันลึกนะไอ้เฟิร์สนี่เห็นเห็นกอไผ่บ่ เนี่ย เนี่ยข้างในนะครับกอไผ่แต่ก่อนน่ะเคยอั่น
มันบ่มีข้องหนูเหรอวะ
ของของหนู มีมีมี
โอ้ยกัดดูกัดดูนี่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 
มีหนูมีเด้
นี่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 มาเบิ่งนี่น่ะ
เออมีหนูอ่ะ
นี่มีห้อยห้อยกัดหนูกัดอยู่นี่น่ะ
เออหนูมี เอาบ่วงมาห่างรถตัวบักใหญ่เลยล่ะหนู นี่ครับต้นกฐินณรงค์ใหญ่ล่มแม่นบ่ ไต่ข้ามไปเนี่ยข้างข้างข้างฝั่งพู้นนะครับ มันก็เป็นแบบอิหยัง
โอ้ยผักใต้พ่อเลยนะ
หน่อไม้
ผักใต้ผักใต้
เออ เนี่ย ก็แบบนั่นน่ะนะไปฟังพุ่นน่ะข้ามไปฟังพุ่นดิ
ข้าวไม่บอก
แต่ว่าย้านอันนี้วะ
แต่มันฝนตกเว้ยเอามาอยู่ฝั่งคนนี้ก่อน
ย้านมันมื่นแหม
เออ
แต่ว่าอยากแต่ข้ามไปอยู่เดะเพราะว่าอั่น อันนี้ฝนฝนรินแล้วบัดนี้เกือบอั่นมันมื่น มันย่างทะลุได้บ่ฝั่งนั้นน่ะ
ได้มาพี่มาพี่ใจวุฒิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
อ๋อ
เนี่ยครับโอ้โหปลาแบบ สุดยอดเลย อีหลี
ฮะ
นี่อยากอยากมีแบบ ปลาแบบนี้สุดยอดเลยนี่
เนาะ
เออ
ใช่ที่ใจอุดเนาะเนาะ นี่
โอ้นี่ปักเบ็ดอ่ะ
นี่มองปลานี่เขาก็ ทำความสะอาดให้เป็นหม่องแคมปิ้งได้
โอ้ยคันบ่คันคันไอ้นี่ต้น
แต่แต่เวลาแคมปิ้งอยู่ใต้ต้นไม้บ่ดีเพราะว่าเขาต้องนอน
อืมอันนี้ต้นสะแก่โอ้โหบักสะแก่ใหญ่เลยนะ ที่ตรงนี้นะครับถ้าถ้าถือเลขถึงหยังแบบ หลายๆหนามันซื้อไว้เด้อ เป็นแบบสุดยอดเลยนี่โกมสะเห็นปะ อ๋อไปไอ้เฟิร์สเฟิร์สมันเป็นไอ้ที่ของปั๊มน้ำมันนี่ ปั๊มน้ำมันมันมีไอ้เขาเจ้าบ่มีกำแพงเขาเจ้าย่างเลาะหาของป่าอยู่
โอ้จานนี้มันเป็นคลองว่ะ
แสดง ฮะ
มันเป็นคลอง
เป็นคลองอันนั้นเป็นคลองอันคลองใหญ่ไง
มันเป็นร่องสวนเขาเจ้าสมัยเก่าอ่ะ ผมนึกออกว่า
อันนี้เป็นอันนี้เป็นร่องสวนแหละอันนี้ตรงนั้นมันสิเป็นตรงตรงไอ้ตรงปลายตรงนี้
เออเป็นเป็นร่อง
เดินไปสุดนี่เห็นบ่แต่ก่อนแต่ก่อนมันย่างทะลุนี่ได้เด้
เออ
เดี๋ยววันนี้มันสิเป็นบ้านหลังนึงอยู่หั่นน่ะ
อ่าอันนี้มันเป็นร่องสวนเขา
เออสวน บัดนี้อั่นคันเราย่างไปข้างหลังอันนี้มันสิไปทะลุไอ้อิหยัง ของคลังน้ำมันน่ะ เขาเจ้าย่างมาหา อันนี้อยู่มั้ง
โอ้ต้นยังวะนี่วะ
ต้นบักกฐิน
อ๋อ ต้นกระถินป่า
บ้านนอกจั่งใดบ่รู้จักกฐิน
ว่าใบมันแปลก
กินป่าบ่ กระรอกนี่ครับโอ้โหสุดยอดเลยว่ะ บ่น่าเชื่อในป่านี่
ๆโอ้
บ่เคยเข้ามาจักเทื่อ มันบ่มันบ่ได้รกนะตอนแรกคิดว่ามันรก
อืม
มันบ่ได้รกแต่ว่าจั่งซี้ มันก็เป็นแปลนดีเนี่ย
โอ้นกแล้ว
เอ๊ะ
อ๋อมันเป็นข้อเชื่อมต่อกับไอ้นี่ข้างข้อ
มันคือมันมันอันนี้มันเป็นคลองเชื่อมต่อกับคลองอั่นหกวาไง
เออ
เนี่ยอันนี้ก็ทะลุคลองหกวาเฮ้ยแต่ว่าอ๋อไม้มันแห้งหักเอง
แล้วมันมีร่องรอยวะ
ต้องรอหยัง เออเขาเจ้ามาให้นั่งเฮ็ดกินอยู่นี่
เออ
นี่นี่นี่มีอยู่
มีร่องรอย
เขาเจ้าก็มานั่งเล่นนั่งนั่นนะเพราะว่าตรงนี้มันตกปลาได้เดะ
เออ
เนี่ยตกปลาตกหยังได้
เออ
มัน ตอนแรกเขาก็นึกว่ามันรกนะแต่ว่ามันบ่นั่นแต่ว่าฝั่งนั้นเห็นบ่น่ะ มันสิเป็นลานจอดรถสิบล้อ
เออ
เขาเจ้าบ่มีกำแพงนะเขาเจ้าก็ย่างมาปิกนิกอยู่นี่ หานั่งกินเหล้าอยู่นั่ง อันนี้กอไผ่หน่อไม้ โอ้โหสุดยอดบ่ เปิดเปิด จริงที่จริงอยากอยากย่างทะลุไปตั้งตรงกอไผ่นั่นแท้วะสวยอีหลีช่วงนั้นช่วงนั้นเนาะ
เดี๋ยว เดี๋ยวเราสำรวจก่อน
ช่วงนั้นน่ะสวย สุดยอดเลย
เนี่ยมันตรงไหนมีหม้องกอไผ่เพราะเพราะว่าหม้องนี้มันสะอาดอ้านสะอาดอ้านดี
เออ
กว้างขวางโอโซน
คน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 เข้ามาได้อยู่นี่เห็นปลาวะเนี่ย
อา
คนเข้ามาได้อยู่เนี่ย
เออ
เขาปักเบ็ดปักนั่น โอ้ ที่ตรงนี้ เจ้าของมันก็ เจ้าของที่นะมันมันนั่นคนเดียวกับไอ้ที่ที่บริษัทอยู่ ที่บริษัทเราอยู่อะ แต่ตอนนี้บ่รู้ว่าเขาเขาเจ้าไปไส
อันนี้ต้นอะไรนี่น่ะ
อันนี้บ่รู้คือกัน
คล้ายๆต้นหมากหวดข่าบ่ ต้นหมากหมากหว้าไหมต้นหมากหว้าไหม
บ่คล้ายๆบักลำไยนี่นะ
นี่บ่แม่นต้นหมากหว้า
อืม ต้นไม้ข้างในครับมีแต่ต้นใหญ่เลยสุดยอดเลยเนี่ย คือประมาณว่าถ้าเฮ็ดแบบดีๆนะอันซีนเลยแหละ
อืม
เที่ยว ตกซะเนาะ รองเท้ามื่น
อันนี้ต้นภาษาเนาะ
ต้นทำสาครับ รองเท้ามันมื่นเดะล่ะ
อ๋ออันอันนี้ก็สิไปไปนำร่องสวนตัวนี้เนาะ
แม่นครับร่องสวนอันนี้ก็ไปเรื่อยๆเลาะเลาะหลังกำแพงไอ้ไอ้อิหยัง ไอ้เส้นเนี่ยแต่ก่อนเนาะพายเรือพายเรือมากับพวกพวกเขาเขาบักสัก พายมาจั่งซี้แหละมาหาหน่อไม้หานั่น
โอ้พุ่นน่ะโอ่ง โอ่งไหม
ฮะ
โอ่ง
อืม มันมัน
อ้าวแล้วหาหน่อไม้ให้จั่งใดถ้าบ่มีกอไผ่
นี่กอไผ่อยู่นี่เด้ กอไผ่อยู่ตรงนี้ย่างเข้าไปเข้าไปเบิ่ง กอไผ่มันอยู่ตรงนี้แต่ว่า ฝนมันรินมาแล้วรองเท้ามันมื่นรองเท้าเซฟตี้เนาะมันมื่นบ่กล้าย่างข้ามไปย้านตกน้ำบ่ได้ย้านหยังเดะย้านตกน้ำ เนี่ยเบิ่งนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้ พากันมาเบิ่ง อยากออกทริป เพราะว่า คือว่าล่ะครับคนบ้านนอกเนาะมาเห็นป่าเห็น ธรรมชาติจั่งซี้เนาะมันก็แบบ
ไปเที่ยวไสบ่ได้ครับ
เออ เห็นป่าเห็นธรรมชาติจั่งซี้มันสุดยอดเลย
เที่ยวไสบ่ได้ อิหยังอิหยังก็โควิดโควิดโควิด
เนี่ย
ห่าแดกดากบ่นี่
เนี่ย
เอ๊ะเราสิข้ามไปฝั่งพู้นได้จั่งใด
มันมันอย่างเนี้ยมีมีต้นกฐินลงต้นนั้น
ไป
คันข้ามอะแต่ว่ามันสิมื่นเดะล่ะ นี่ครับ สุดยอดบรรยากาศเลยนี่ต้นสะแกบ่เคยเห็นต้นแบบสะแกใหญ่ปานนี้นะ เนี่ยต้นสะแก
ใช้ต้นสะแก
นั่นแหละต้นสะแก
โอ้ยบ้านผมเอิ้นว่าต้นแก
นั่นแหละต้นสะแกแหละ ต้นแก่ภาษาไทย สะแกต้นแก่นี่แมงไอ้ด้วงไงแมงแมงคามไหม
ต้นแกที่ว่าไอ้ตอนไอ้มัน มันมีแม่ข้ามอ่ะ
เออ แมงคามอยู่กินดีๆ
มีหนูพร้อมบ่อยู่แถวนี้
หนูมี หักบ่ล่ะข้างล่าง แต่ว่าข้ามบ่ได้เดะ
ฮะ
คือบ่ข้ามไต่ข้างบนพี้นี่
แม่นบ่
แล้วไต่ไต่ไปบ่ได้เดะต้องสองมือแล้วมันตกเดะตกน้ำเดะ คิดว่าบ่หักดอกไปได้อยู่ นี่ก็ดื้อเด้อครับเนี่ยเบิ่งไปเด้ จะข้ามไปได้อยู่
Oh no!
เทิงถือกล้องเทิงนั้นเหมือนย้านมันตกว่ะ ข้ามไปได้อีหลี เอาไปเบิ่ง ข้ามไปบ่ได้ถือกล้อง
เอาบ่มาบ่
ข้ามไปบ่ได้ถือกล้อง
เจ้าก็ว่ากล้องลงเดี๋ยวผมสิถ่ายให้
เออ
กล้องให้ก่อน
เอออันนี้ก็ เดี๋ยวสิ แล้วก็บัดนี้สิลอง ข้ามไปเบิ่ง ดื้อเว้ย ผู้เฒ่าสองคนดื้อ ข้างล่างก็ไต่ได้อยู่นะแต่ว่าอยากลองตัวนี้ นี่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  ฮึบ นี่ <laughs> ดื้อคักอะ คันถ้ามัน ถ้ามันบ่มื่นก็สิเท่อยู่ดอก เบิ่งคือมันบ่อันนั้นนะแต่ว่า รองเท้ามันมื่น มันทรงตัวบ่ได้ ฮึบ บ่กล้าลุก บ่มีงาจับ อ่ะ
ก็บ่เอาไม้สักมาเนาะ
บ่มันนั่น รองเท้ามันมื่น คือฝน ใส่ต่อบัด เบิ่งเขาไอ้
โอ้บ่มีห้างหนูบ่วะตอนนี้หนูขึ้นห้างเลย
โอ้มันมืดแล้วเนี่ยมันนั่น
อ๋อหนูขึ้นห้างเหรอเอาหนังกระติกมายิง
นี่ป่าไผ่
มีหมาใช้ตัวหนึงรัด
ไผ่ มันก็สวนเป็นสวนแต่ก่อนสวนผัก สวนแต่ว่ากระรอกน่าจะมีนะ
มีกระรอกมี
พวกกระรอกอะ เนี่ยต้นไม้อะครับมีแต่ต้นใหญ่เลยล้มลง สุดยอดเลย แต่ถ้าเกิดว่าอันนั้นอยู่ฝั่งนู้นน่ะดีกว่า
โอ้อันนี้สะเดาว่าตรงนี้
ฮะ
สะเดา
สะเดา เออ
แต่ตอนนี้เริ่มน้ำน้ำเน่าน้ำเสีย
สุดยอด อืม
คลองมันบ่โฟมันก็เลยน้ำมันก็เลยเน่าเลย
อืมๆน่าจะบูรณะดีๆเนาะโอเคเลย
มันน้ำมันบ่โฟมันก็เลยเน่า
มันอันนั้นแหล้วบ่น่าไปดอกทางนั้นมันเป็นทะลุบ้านเขาเจ้าแล้ว
อ่ะโอเค มันเป็นสวนเก่าเนาะอันนี้เนาะ
สวนสวนเขาเป็นสวน
สวนเก่า
สวนผลเอ้ยมันเป็นสวนบักไอ้อิหยังแต่ก่อนนะ สวนบักพร้าวกับบักสวนบักม่วงเดะ บัดนี้มีเมื่อปีไอ้สองพันสิบเอ็ดน้ำท่วม น้ำท่วมเบิดนะช่วงนี้ครับ เพราะว่าตอนตอนน้ำท่วมผมพายเรือมาอยู่แบบ น้ำท่วมนี่ท่วมหมดเลยต้นไม้นี่ บัดนี้อั่นบักม่วงตาย เฮ็ดหยัง เฮ็ดหยัง เฮ็ดหยัง
หาไม้กางเต็นท์
โอ้ยไปกางข้างข้างนอกพู้น
ฮะ
กางข้างนอกกางนี่บ่นั่นดอก
เอาบ่
มันข้ามยากมัน
เอามาทางที่อยู่ที่นี่
มันต้องข้ามฝั่งพู้น หึ
ฮะ
อิหยัง นั่นมันบ้านเขาเจ้าตั่ว
เอาเขาสิไปต้นข้าวซาต้นนั้นได้ยังไงวะ
มันทะลุแล้วฮะ
เขาสิไปต้นข้าวซาต้นนั้นได้ยังไง
นี่ต้องข้าม ถูกแล้วย่างโอ้ยมันขาติดคลองเนาะ เด้มันคลองเนาะ
นี่ว่าคุณเห็นบ่
เออมันมีคลอง
ไปไป เดี๋ยวมันมืด
ไปให้บัดนี้สิได้กลับก่อนครับบัดนี้มืด แต่ก่อนมันเป็นสวนบักพร้าวบัดนี้น้ำท่วม อ่าบักพร้าวบักม่วงเนี่ย คลองเป็นคลองคลองปลูกบักพร้าวบักม่วง บัดนี้พอน้ำท่วมบักม่วงตายเบิดเลยบัดนี้เหลือบักพร้าวสองสามต้น บัดนี้ก็เลยแบบ พอบักพร้าวตายเอ้อบักม่วงตายบักพร้าวตาย ก็นี่แหละ ก็มีแต่ต้นกฐินณรงค์ล่ะบัดนี้เขาเจ้าปลูกไว้
เนี่ยทางนั้นสิมาอีหลีแล้วก็เอาเฮ็ดหัวเฮ็ดข้าวซักซักไว้ก็มัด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 
ไปยากอยู่นะ เอาไปก่อน
ผมสิไปทางพี่น้อง
เออเข้าไปก่อนไปทางนั้นแหล้วไปไง ดื้อนะผู้เฒ่านี่ก็เลย หักบ่น้อ อย่าบอกนะไปแล้ว ตัวเบาแล้วไปแล้วผ่านแล้วทางนี้สิหัก เออตัวนี้ง่ายกว่าเดะนี่เออได้ ไป นี่ก็สิออกแล้วบัดนี้ มันค่ำแล้ว
เอาไปทางไหนวะ
เอ้ามาทางใดทางนั้นล่ะถูกแล้วฮึ เอ้าตอนมามาทางใดบ่แม่น เอ้างงเลยบัดนี้ โอ้ตอนมามาทางพู้น ตอนกลับ ตอนเอ้ยชั่ว
โอ้ผมเข้าใจว่ามันมีน้ำไปนี่น้ำมันแห้งวะ
บ่น้ำมันแห้ง
โอ้
คลองมันตัน
ผมก็เห็นเพิ่นเขามากั้นมาหาเอาปลาอันนี้
อืมคลองมันตันแล้วน้ำมันบ่อั่นเข้ามา
แล้วฟังทางนี้นะ
ฮะ
ทางนี้ก็เป็นร่องบ่
ฝั่งนั้นบ่มีหยังดอก
โอ้เป็นร่อง
คลองคือกัน บ่มีหยังดอกแต่ฝั่งนี้อาจจะสิสวยกว่า นะเดี๋ยวไปเบิ่ง นี่แหละ ประมาณนี้ครับ เข้ามาลึกๆงามนะ ข้างนอกคือบ่งาม แต่ว่ามัน เนี่ยปลาก็พอหาได้อยู่ ปลานี่สิพอหาได้อยู่นะปักเบ็ดนะในคลองนี่นะที่มันโฟ
เนาะ พอได้เล่นอยู่นี่เนาะ
เออคลองคลองนี่น้ำเข้าแต่ว่าคลองอันนี้น้ำมันบ่เข้า
อืม
มันต้องเฮ็ดให้น้ำเข้าฝั่งนี้นำ
พอได้เล่นอยู่พอได้เล่นอยู่
อืม เหมาะเลยแหละ
นอนใส่ละเฮา
อ๋อ ปิดคลิป
ฮะ เฮานี่บ่
คลิปนี้ก็สิ มาสำรวจไม้นะครับ ว่าสิมานอนเล่นกันอยู่ คัน
เอาโป่งๆก็ได้เด้แถวๆนี้โป่ง
เออ นี่แหละนี่แหละแต่ว่ามันก็จั่งว่าแหละแต่ว่ามันออก คันอยู่ข้างนอกหลายก็ แต่ว่า อยู่ข้างนอกหลายมันก็บ่ มันก็ปลอดภัยแต่ว่านี่นี่นี่จั่งซี้อยู่
บ่เป็นหยัง เออ แต่ถ้าเราอยู่เลิกหลายมันก็สิร้อนอยู่
เออ อยู่เลิกหลายมันร้อน แต่ว่า อยู่ข้างข้างนอกจั่งซี้ก็ดีกัน
เอาประมาณนี้กำลังดี
อืม เอาคลิปนี้ครับ ก็พามาเที่ยว เที่ยวเบิ่งไอ้นี่นะ ป่าข้างบริษัท อาจจะได้มานั่งปิกนิก แคมป์กันนะ คันมักคลิปนี้มักแบบนี้ก็ ฝากกดไลก์กดแชร์นะครับ กดติดตามให้แหน่ อาจจะมีแบบ อ่า อาจจะมีทริปมา มา มา มานะครับ ถ้าบ่มีหยัง เปลี่ยนแปลงคาดว่า เดี๋ยวสิพากันมา อ่า ตั้งเต็นท์เบิ่งนะครับ โอเคครับงั้นซั้นขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ นี่มันก็ออกมาแค่ตรงนี้เองลานจอดรถ ครับผม